สวัสดีค่ะ ชื่อครูธีรชาแก้วฟึกนะคะ หรือว่าครูเดียค่ะ สอนในรายวิชาศิลปะพื้นฐานค่ะ ทัศนศิลป์ค่ะ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเว็บไซต์การสอนนะคะ ซึ่งครูได้ใส่บทเรียนไว้แล้ว หน่วยการเรียนรู้ต่างๆนะคะ นักเรียนสามารถเข้ามาเลือกสืบค้นได้นะคะ และอีกช่องทางหนึ่งนะคะ ก็คือช่อง Channel ทาง YouTube ของครูค่ะ ครูได้จัดทำสื่อการสอนในรูปแบบการเทคนิคการใช้สีค่ะ การวาดภาพต่างๆนะคะ รวมถึงความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับงานศิลปะนะคะ นักเรียนสามารถเข้าไปรับชมได้นะคะ หรือถ้านักเรียนมีอะไรสงสัยไม่เข้าใจหรือติดปัญหาตรงไหน นักเรียนสามารถกดโทรออกผ่านแอปพลิเคชันตรงนี้ได้เลยนะคะ ครูยินดีให้คำปรึกษาได้ทุกเมื่อนะคะ ก็ฝากอีกช่องทางหนึ่งนะคะ เข้ามาติดตามรับชมกันนะคะ ครูหวังว่านะคะเว็บไซต์นี้จะให้เนื้อหาสาระความรู้เกี่ยวกับงานศิลปะมากพอสมควรนะคะ ถ้านักเรียนมีอะไรสงสัย อย่าลืมทักหรือว่าโทรมาถามครูได้ตลอดเวลาเลยนะคะ